วันนี้มาตรวจตาครบสองสัปดาห์ค่ะ แต่ว่าหลังทำไปก็คืออย่างทำวันนี้ก็คือพรุ่งนี้ก็คือสามารถใช้สายตาได้เลย ก็มีบ้างค่ะที่แบบตาแห้ง แต่ว่าพอหยอดน้ำตาเทียมไปก็โอเคสบายขึ้นค่ะ ถ้าเจ็ดวันแรกคุณหมอก็คือจะเน้นย้ำเลยค่ะว่าเจ็ดวันแรกก็คือให้หยอดทุกๆชั่วโมงค่ะ แต่ว่าหลังจากเจ็ดวันมาแล้วตอนนี้ก็ประมาณสอง สองสามชั่วโมงหยอดที เพราะว่าเราทำงานอยู่หน้าจอคอมประมาณแปดชั่วโมงต่อวันนะคะ มันก็จะทำให้ตาเรามันแห้ง จริงค่ะ จริงๆจริงๆรู้สึกว่าตอนหลังทำอะค่ะ เคยดูรีวิวมาว่าแบบมันจะแสบตานะ มันจะเคืองตานะอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวหนูอะค่ะ ก็คือทำมาวันนั้นแทบไม่รู้สึกแสบตาค่ะ แต่ว่าจะรู้สึกแบบล้าๆตาเคืองตานิดนึง แต่ว่าเอฟเฟกต์ตัวที่แสบตาเนี่ยก็คือไม่มีเลยค่ะ แต่ว่าเช้าวันรุ่งขึ้นก็คือคุณหมอนัดเก้าโมงก็คือแปดโมงเช้าตื่นขึ้นมาอาบน้ำก็คือชัดแจ๋วเลยค่ะ
เห็นหน้าตัวเองชัดเลย
เห็นหน้าเห็นหน้าสามีชัดเลยค่ะ